สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
เสียนางมาผักเผาโอ้บ่แม่นเผา โอ้มค่ะ
<laughs> ก็
ทอดเนื้ออะไรจะพี่น้อง
บ่ได้เป็นหยังหลายเนาะพี่น้องก็แค่อันกระดูกอันหลุดโบกเฉยๆ
อะไรนะ
หลุดอยู่เกื้องอะ
เอายัง
เบื้องซ้ายของแขนเนาะพี่น้อง หลุดอยู่ในแต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังหลายก็มาฮอดเฮือนแล้ว
ดีครับ
ตอนนี้พากันหามเตียงหามเตาเขาย่าง
ไม่เยอะ
บ่เป็นมันบ่เป็นหยังดอกย่างใส่เตาใส่เตาบ่ได้อันนั้น
สบายดี
พากันฮอดกันลงมาฮอด
เราใส่ละปู
เอาสาดห้องเลย
ตามน้อยนี่
บ้านมันสมัยศาสตร์แต่ว่า
บ่ไม้
ใส่ ที่ปูนาแท้
ใส่อ่ะพ่ออันน่ะซื่อๆพ่อมันเฮ
น้ำ
โอ้ยอะไรสั่ง
พ่อมันแหมซื่อๆนะ
ไอ้เนี่ย อะไรเนี่ย
มันสิหมายศาสตร์มันสิหมายคนพ่อดิ
ไป
<laughs> บ่ไหม้ดอกใส่เพราะมันอันน่ะซื่อๆนี่แหละพี่น้อง
ปูยาว
สภาพ แขนข้างหนึ่ง
ใจหายไม่ต้องไปว่าแขนเสียหัก
แขนข้างหนึ่งใช้งานบ่ได้
งานใหญ่ก็รอลาถ่าอยู่
ลาวเศร้าลาวเศร้า
ผู้จัดการบอกไปไปก็คือจะได้ยกเลิกนะคะ
พื้นน้อยที่ถาม
เข้าไปยังไงมาพบเนาะ มี
ใบอันนั้นเด้
เนี่ย
มันเจ็บแห้งไปหน่อย
มีบนต้นไหน
มันมันอยู่ในตัวนี้พี่น้อง
เหมือนมันเพิ่นว่ามันเคลื่อนซื้อมันรุดซื้อ
อยู่ แม่นมัน
เจ้าบ้านมีเนาะไปหยาดได้
แต่ว่า เจ็บแห้งแบบเครื่องแห้ง
เราอยู่หน้าทุกอย่างเลย
ไม่นาดไม่นาดมาอย่าง
เออ
เจ็บแต่ภายเดียวอะไรไปน้องเจ็บลงไปเบิด
แม่นแต่ว่าร่างกายกับบ่ได้เป็นหยังหลายเนาะเจ็บแต่อันแขนข้างเดียวแม่น
บ่ได้เป็นอย่างแต่ว่าบ่ได้ลมแห้งอ่ะนะ นางรับใน
แต่ว่าสิมีบาดก็บ่มีบาดแผลก็บ่มี
พักผ่อนของนางรับใน นางแบบว่า
ตอนแรกนะต้อง
มันเจือกเข้าไปใส่หัวนะเจือกแล้วก็เข้ามันตีหัวแล้วก็ตีกลับเลยสิ
แม่น
แต่ดีได้ใส่หมวกกันน็อกกับใส่หมวก
แบบว่ามันมันวูบไปเลยอะนะเออ
มันโดดอย่างสักอย่างนะมันจังเขาเลยเนาะ
บ่จะมันกระแทกกับเขารถแบบว่ารถเฮาตีคืนเด้มันก็เลยอันนั้น
กูจะมานำ
พับครึ่งนี่พับครึ่ง พับครึ่ง
มันหนาเพราะเรามันหนา
สิพากัน
บ้าน
เตรียมมานะ
เออ มันนี่ก็ได้
สิย่างนอนพักจักสองสามคืนกินยาก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง
ดีได้ใส่เสื้อมีกางเกงมีเออมีแผล
อ๋อ นั้นมันน้ำโคตรสองสั้นสามสั้น
มีแผลด้วยดี ไม่ได้แผล
แต่ว่าในร่างกายภายนอกก็บ่ได้บาดเนาะ
แห้งเพื่อแล้ว
แถวต้นโตนางก็บ่ได้บาดมีแต่ว่าหลุดทางในซื่อๆกระดูกหลุด
ตามน้อยก็มี
คือนอนวิบ่ล่ะ
ลงมาก็พากันเตรียมของ
โว้ยน้อยจะคืออะไรแบบนี้
พักเครื่องนึงไว้ มาดูแล้ว
เออ
อ่ะนอนนอน
นี่
ย่างเพราะมันแหมซ้ำหนึ่งซื่อนะ
เอายามา
บ่ถึงขั้นก็ว่าสิไหม้ดอก
เอายาไม่เพิ่นกิน
เดี๋ยว
กินข้าวก่อน
ไปเฝ้าไปเรื่อย
มาสิไข่ค่อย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 อัน ค่อยค่อยอยู่กับ
<laughs>
นางเคยลดลงสองเทื่อสามเทื่อ
อันนี้กันนะรู้
นางนางเคยอยู่กันสองเทื่อ
เออ
นี่
เอายาใส่
เออปกปกไปตามเพื่อนนะ ตอนนี้สิพากัน
ก็บ่เห็นในติ๊กต็อกนะคะอาจจะมาควันกุ้มเลย
<laughs>
ลูกค้าลูกค้านี่
แล้วที่ตอบเขากุ้มรถอยู่
มาหอดเฮือนอย่างปลอดภัยนะพี่น้อง
มันได้ยืมไปก็ยืมไปเป้าไปไว้หนาคุณแล้ว
ก็บ่ได้เป็นหยังหลาย
ไว้ใส่อยู่
มันห้อนอยู่ห้างเรา
ฮ้อน
ฮอด
ฮ้อน
พักอยู่
เนี่ย ฮอด
ขึ้นไปลองด้วยมาละ
โอ้ยบ่ฉันอยากจะขึ้นอีก
<laughs>
ไปขึ้นมาเลย คือไปนั่งที่บุญก็ได้วะ
กินข้าว ก็มากินยาเลย
นึ่งข้าวแล้วบ่
กินข้าวก่อนกินข้าวกินยา
ไม่ได้มานึ่งข้าวมาทำมือ
สองสามมื้อก็ดีขึ้นแล้วก็
อุ่นเขาเย็นนั่นเร็วอุ่นได้อุ่นโมเป็นตะกี้
พากันทั้งห่มทั้งหยัง
วันนี้วันที่ยังสาม
ย่อไปเอาทิ้งไว้แบบ
มื้อนี้ก็วันที่
บอกแล้ว
ที่เท่าไหร่ที่สี่ที่สี่
กระติ้งที่ได้เด็กน้อยหลานมันเดียว
มื้อนี้ที่สี่
ไม่ตัวเองยัง
เราอีกห้ามื้อ
อีกห้ามื้อพี่น้องก็งานงานก็ยังรอข้างหน้าอยู่เนาะ
ยัง
อีกห้ามื้อพุ่นเนาะขนาดฉัน
เดี๋ยวเราอยู่แล้ว
แม่น
ผ่าตัดสี่มื้อฉันออก
เลย
อำมาลาผ่าตัดอะสี่มื้อก็ยังได้ออกแล้วนี่ห้ามื้อ
ห้าหกมื้อที่เจ็ดฉันเป็นพ่ออย่างนั้น
<laughs>
ฉันก็เป็นย่าง
จักน้อยก็ จับไม้ได้ดอกกันเจพอล่ากับมันอันนั้นรุดซื่อๆ
จับขานี่เด้
ตั้งใจนะสิไปหานางอำมาลานะสิไปซ้อมเพลง
<laughs>
นัดกันไว้แล้วเรียบร้อยไม่ก็เตรียมไปเป็นมุนบนระบบ
นี่ หนักนอนเล็กหนัก
iPad ก็เตรียมไปเป็นมุน
ไม่ได้เอาหนักตา
โอ้ไป
iPad ไม่ได้แตก
ตามหลังโคสู
ไปเบิ่งสภาพรถนะพี่น้อง
ของออกอยู่
ฮะ
ของในรถออก
iPad ไม่ได้แตก
นี่
มันบ่
แตกไล่เติบเนี่ยอันนี้ก็แตก
สภาพ
iPad ไม่ได้แตก
มันเป็นเสื้อของเว็บไอเนาะมันหนาก็บ่เป็นหยังเนี่ยบีกก็มันงอซื่อๆพี่น้อง
ไอแพดไม่ใช่ บนมีได้ไอแพด
นะผมเป็นเสียแล้วจ้ะ
บนมีได้ในบ่อรถ
บ่ได้กระตา
อยู่พูนมีเออยังอยู่พูน
กระตาดังแล้วไปดูไปดู
นี่แหละ สภาพของรถกับบ่หมุนหลายปานใด บ่คือของอำมาลาของอำมาลาหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
มันบ่ได้ลงบ่ได้ขับไวเนาะกะยามาล่าแหละแม่นมันคนขับรถไว
อัน
เขามาได้พี่อาร์ตอะไร
แล้วจ้ะ
เขารถ
กินข้าวแล้วก็กินยาบัดนี้ นอนย่างจักสองสามคืน
ปั้นข้าวเหนียวเด้จะข้าวจะไหนนั่น
กินข้าวก่อน ไปแม่เมื่ออุ่นข้าวนั่นล่ะ
เอาเนี่ย
ข้าวได้ละเอามาให้มันปั้นกินก่อนจักหน่อย
เอาข้าวเย็น
ไปกิน
เอา
แล้วนะ
ยา
ไม่เย็นนะครับ
เอาจ้า
ไม่ได้ข่าวสองมือได้อยู่เลย อยู่สองคนเป็นที่ข่าวเลย
เออ แรงก็นอนเฝ้ากันสองคนซุมคืนยังร้องเพลง
<laughs>
คือบ่เห็นเอาแม่เป้งบ่แดงไปไวแท้
หรือใส่เบาะรถนะกระบุดแต่กลับไปมันแค่แต่บอกว่ากินเนี่ย
พูดได้ เอาออกเลยมันแข็งมาให้มันกินนะในแม่เอาบ่ลงนะ
เดี๋ยวก็สิพากันนอนย่างก็รอติดตามอาการของนางเนาะว่าสิดีขึ้นหรือเป็นอะไรก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้องตอนนี้ก็สิพากันย่างกัน
มาใหม่ตอด
กะห่มทั้งย่างทั้งห่มเนาะพี่น้อง เครื่องกับ อันนี้สุนคนเก็บมาไว้เรียบร้อย
มูนอน
นอนลงมันกินยาก่อน
กินข้าวกินยาจังนอน เครื่อง
สิเป็นไม่ดอกเอ้ย
ใส่เข้าไป
ซื้อกับเป็น
ขนาดบริคีไว้นะเนาะถ้าแม่นคีไว้จะจำได้
ยังเอิ้นบ่เบิ่งมาเอาอีแม่ไปเป้งแดงมึงจะเอาไปบ้านเอาลาเนาะบ่
อำมาลาอำมาลาว่าบ่แม่นนมแตกแล้วบ่ว่าซั่น <laughs> อำมาลาว่าออกมาในรถบ่แม่นนมนางแตกแล้วบ่ว่าซั่น
เจ๊รถน่ะ
ค่ะฉันไม่เปลืองนะ
กินข้าวกินยานอนห่มพังอาการไปจักสองสามมื้อพุ่นละพี่น้อง
โอ้ยนอนสามมื้อสี่มื้อเด้อ
นี่นะ ถ้าไปโรงพยาบาลนี่นะเราตกใจหมอ มันหักเพราะว่ากระดูกหัก
เอาล่ะไปบอกว่าเอาไปบอกว่ามันย่อนย้อน
ล้าวออกแล้วบ่
มันย่อนย้อนมันเป็นคือมันรุดเอาบอกว่านี่นะเบิ่งหมอคือมันรุด เพิ่นมันบ่ได้รุดเด้อมันหักเพิ่นว่า
หมอก็เว้าให้ตกใจ
ว่าบาทหนึ่งบาทเดียวแล้วใจบ่ได้รุดเด้อมันหักเพิ่นว่าพอได้ย่างก็ได้ไปบอกมันจะคือมันรุดจะคือมันว่ามันเคลื่อนมันรุดอันนะมันจนย้อนมันเจ็บ
ตายแล้วกระดูกหย่อนก็เสอยู่แล้ว
มันหมอว่าโอ้ยบ่แม่นเด้อนี่มันหักเด้อนี่แบบว่าจะไปหมอแขนรถ
มาได้ไหมมาผ่า
หมอก็มาจับเบิ่งซื่อๆว่ามันหักบ่สั่งให้ไปอันห้องหมอแข่ง
ตกใจนะ
ไปบ่หลับบ่ได้
แต่ว่าก็บ่เป็นอย่างไรเนาะพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วกินยากินหยังไปฟังเบิ่งอาการก็คือสิดีขึ้น
ปลาไปฝากกับฮอดคนสับพี่น้อง
<laughs>
เฮ้ยรถล้มกับปลายังอยู่คาเขาหลุดอยู่เลย
มีทั้งไม่แค้นเหรอ
สิตายยังของผ่า
<laughs>
เอาเอาให้เอาให้ผู้นี้บ่
หัวมันกินเยอะแก่
เออสิไปกลัว
กินข้าวเมื่อเย็นกินก็นะ
นี่
กล้วย
เอาแม่เป้งมาปุ๊บถ้าคุณโทรมาแป๊บเดียว
ขัวสุดเลยนะ
ไป
หน้าที่เศร้า
ทั้งอยากอยู่ทั้งอยากอันเมื่อไปสวรรค์นั่นติ
ไปเวียง
ๆเออมีเวียกกับเมื่อแล้วเดี๋ยวสิเผาเนาะ
หมอบอกว่าได้เป็นอีหยัง
อยู่เพิ่นก็อยู่สองคน
อยู่สองคน
เมียก็บ่อยู่หลานก็บ่อยู่
เด้เลยจะอยู่
ใครแต่เออมีเอื้อยเนาะมีเอื้อยมีพี่สะใภ้
เมื่อกี้กับไปนำกันเบิร์ดพี่น้อง
ไปเบิด
พี่น้องหาคน
เบิดเทือน
เบิร์ดเหลือแต่คนหนึ่งที่อยู่ไกลไม่ได้ไปคนอยู่ไกล มีสันบันเลยพี่น้องหาคน
ไปโลด
ท่านหมอบอกว่าเป็นอย่างในสื่อ
สิเมื่อสิขึ้นมื้อนี้บ่ตะวัน
มันเคลื่อนน่ะ
บื้น
กินยากระเซ้าแมนดูเจ็บแต่ว่าเดี๋ยวกินยามันกับเข่ามันกระเซ้ากันว่าเป็นอย่างดอกแค่มันเคลื่อนน่ะซื้อมันเอ็กซเรย์เป็นแล้วพี่น้อง แต่เจ็บเจ็บเครื่องเครื่องเนาะ
เจ็บแล้ว
เครื่อง
มันหย่อน
เออเอาไปทำลุงมานะให้เขามาเป่าให้ เจ้าให้ตั้งคันแต่เช้าไว้
ตีงบ่ได้ค่ะปลายนี่
ไปหาหมอหมอมาเป่าหมอเป่า
เอารถเอารถเจ้าได้ไปคันเดี๋ยวเปียงแปลงเบรกมันกัน
จะได้ไปสอบ
นั่นแหละเอาไปเลยไปถาม
ฮะ
เบรกหมุนปุย
จะไป
พี่น้องใจก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะ
เฮ็ดกินเลยแต่ว่า
เออ
บ่เป็นยังมากมากหรอกพี่น้องเอ้ยเขา
กิน
นาที่ทำงานอันนี้อยู่ดอก
ลงไปเบิ่งอันนั้นไปถามเล่าล่ะ
ได้ไป
ใช่เราตั้งค่ายแล้วบ่
เจ้านั่นไปหาแล้วไปถามแล้วไป
หาเรามาเป่า
กินยาอะไรกันที่เช้า
แสดงให้ให้เรือนั่นไปหาแล้วนะ กินยาแล้วก็เศร้าเกินสองมื้อแล้วพี่น้อง
มันเคลื่อนซื้อแล้วมันได้ก็ได้
นะ
เงินเอาไปให้โอเลยนะ
ตั้งตั้งแต่ขึ้นรถมาตั้งแต่ขึ้นรถมาก็บอกเพิ่นก็ไปย่ามันบอกแต่โอ้มันเคลื่อนมันลุกบกซื่อก็ก็ว่าถึงอยู่บาดหมอน่ะตีฉันก็ตกใจโอ้ยมันนาน
หักกันเดือนสองเดือน
พี่น้องหลายคนก็สิเข้าใจพี่จินะฮะเพราะว่าตอนก็มันก็ว่ามันหักอหลีเนาะ หักมันก็เท้า
เศร้าแต่มันกันใช้เวลาโดน
อืมไม่ได้โดนแต่นี่มันเคลื่อนเชื่อ
เครื่องกับเกินสองสามมื้อมันก็อันนั้น ได้จับไม้ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าเครื่อง
ต้องรับในจบ ตะกี้จะรับในแต่ว่าเฮาบางเรื่องขับมอเตอร์ไซค์มันกันเฮายังรับเนาะ
มันวูบเลย
นางเคยสอนกันพี่น้องเรื่องรับรับคาหลัง
บ่ากันไป
รับ
มันจะขับไปมันวูบวูบไปบาดเดียว
ก่อนหน่อย จะได้กระซับนี่แหละพี่น้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงนางสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า